สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม KUBOTA L สี่ เจ็ดศูนย์แปด ตัดหญ้าสวนปาล์ม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็มากับเจ้า เอ่อรีโวน้ำลากเทรลเลอร์ขึ้นมา บรรทุก แทรกเตอร์นะครับนี่ รีโวดัม นะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดู L สี่เจ็ด ตัดหญ้าสวนปาล์มอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี อีกแล้วเช่นเคยนะตัดได้ตัดดีจริงๆนะ หน้าฝนเนี่ย นะหญ้าก็งอกง่ายงอกได้งอกดีจริงๆเลย ต้องทำใจนะครับ ดีนะเรามีแทรกเตอร์ L สี่ เจ็ดศูนย์แปด ประจำสวน กันเลยทีเดียวเชียว นะนี่งานหลักๆของมันก็ตัดหญ้านะอีกแล้วเช่นเคย นะเหมือนเดิมนะแปลงนี้อายุ เจ็ดถึงแปด ปีสุราษฎร์เจ็ด นะครับก็ ที่กองทางตัดไปสี่เที่ยวไปกลับสี่เที่ยวที่ รถวิ่งห้าเที่ยวนะครับ ตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าอุ้ย เออ ไม่น่าติดนะเปลี่ยนใบใหม่อีกแล้วเช่นเคยนะโคตรเปลืองใบกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ เปลี่ยนใบใหม่แล้วนี่ชุดที่สี่แล้วมั้งนะ ที่มันที่มันเปลืองไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า เออเรารับนะ ยิ่งเรารับบ่อยเท่าไหร่เนี่ยใบก็จะยิ่งเปลือง <laughs> นะถ้าไม่รับก็ไม่คมนะตัดไม่กริบอีกนะก็ ต้องทำใจนะของใช้งานนะ ตอนที่ซื้อชุดแรกๆเนี่ยหกร้อยนะหลังๆเนี่ยขึ้นเป็นหกร้อยห้าสิบนะล่าสุดที่ซื้อมาเนี่ยเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยแล้วนะคู่นะคู่ละเจ็ดร้อยแล้วตอนนี้ ราคาเหล็กมันแพงซะเหลือเกินนะเหล็กเหล็กก็แพงน้ำมันก็แพงแพงแม่งทุกอย่างเลยนะแต่ปาล์มลงนะ นะ เซ็งซะเหลือเกินแพงทุกอย่างยกเว้นปาล์ม นะถ้า ปาล์มก็ไม่ค่อยมีลูกนะช่วงนี้ แปลงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่โดโลไมต์เลยนะครับ เฮ้ยมันตกคูแล้วไอ้โชเฟอร์ มันจะตกท่า <laughs> โชเฟอร์มันบอกว่าตากล้องมาแล้วนะต้องเล่นท่ายากหน่อย นี่ก็ใกล้จะแทงปาล์มอีกแล้วเช่นเคย นะครับ ปาล์มก็แทบจะไม่ได้ถ่ายตอนบรรทุกเลย นะขนาดจ้างเขาแล้วนะแม่เจ้าเราต้องไปยกอีกนะพอยกไม่ไหวของในหัวมันใหญ่ไปสำหรับ คนแทงนะเขาก็เลยไม่ยกนะให้เรายกแทน <laughs> ปวดหัวซะเหลือเกิน นะไปมาดูกันต่อ หญ้าแปลงนี้ก็ตัดค่อนข้างที่จะง่ายนะไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากนะ นี่วัวกินได้เลยนะหญ้าพวกนี้แต่ว่าบนนี้ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเลี้ยงวัวนะบนนี้ แปลงนี้อยู่ไกลจากบ้านเออประมาณ เออเออยี่สิบสามสิบโลเลยแหละนะ ต้องลากไม่ลากกับเจ้ารีโวมาเลย ก็ไปตัดแปลงใหญ่มาแล้วนะแม่เจ้าแปลงใหญ่แปลงหญ้าคานะเราก็ตัดมาแล้วนะ ปกติแปลงนี้เราจะตัดคู่กันนะ มันอยู่ใกล้ๆกัน นะแปลงหญ้าคาเสร็จแล้วนะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ก็เติบโตขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วให้ผลผลิตที่โคตรพ่อโคตรแม่ดีกันเลยทีเดียวเชียว นายปาล์มเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยมันออกได้ออกดีจริงๆนะออกแบบ ออกแบบทะลักทลายนะพอเราโตแล้วมันไม่ค่อยออกนะมันเป็นหาเหวอะไรของมันนะปาล์มเนี่ย แม่ก็ใส่ปุ๋ยดีนะ อย่างเช่นแปลงนี้นะ เนี่ยบางต้นก็ไม่ออกบางต้นก็ดกซะเหลือเกิน งงมัน เอาไม่ถูกกับมันนะปาล์มเนี่ย เอาใจยากเหมือนกันนะปาล์ม ก็ราคาลงเอ่อเหลือแปดบาทกว่าแล้วนะอยู่พักหนึ่งนะ แล้วก็ขึ้นอีกแล้วนะมันลงลงขึ้นขึ้นนะอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันน้ำราคาปาล์มงงกับมันมาก ก็อย่างว่าเราไม่ได้คนกำหนดราคานะราคาก็ปั่นป่วน ซะเหลือเกิน นะครับ น้ำมันก็แพง แต่ก็ดีที่ แทรกเตอร์ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ของเรานะมันไม่ค่อยกินน้ำมันสักเท่าไหร่ เป็นแทรกเตอร์ที่โคตรพ่อโคตรแม่ประหยัดน้ำมันกันเลยทีเดียวนะรอบเครื่องที่ใช้ก็ประมาณ ประมาณพันเจ็ดพันแปด นะพันเจ็ดพันแปดร้อยรอบประมาณนั้นแหละ ถ้าแปลงแบบนี้ก็ใช้เกียร์สอง กระต่ายนะหรือว่าสองไฮ นะ อนาคตข้างหน้านะก็กะว่าจะซื้อคันใหญ่แล้ว <laughs> นะ นะจะซื้อซีรีส์ เอ็ม ยู นะครับรู้สึกว่าที่ดูดูไว้นะอนาคตนะอีกยาวไกลแหละ <laughs> นะเพราะช่วงนี้ก็ งานมันเยอะขึ้นนะ นะรถก็เล็กลงหรือเปล่า รถมันเท่าเดิมนะแต่ว่างานของเราเนี่ยมันเยอะขึ้น แปลงเล็กๆเนี่ยโอ้ต้องตัดหญ้ามากขึ้นนะแม่เจ้ามันเวียนไปไหนวะเนี่ย นะครับว่าจะซื้อ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับราคาไม่แรง นะแต่อีกหลายปีก็แหละนะอีกสองสามปีกว่าจะได้ซื้อ ก็คุยคุยกับในหัวไว้แล้วนะ แต่โชเฟอร์มันอยากได้ เอ็ม เจ็ดห้า นะแม่เจ้า มันใหญ่เกินนะเจ็ดห้าเนี่ย ผมเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันเกินตัวนะชอบอะไรที่มัน กลางๆนะไปทางค่อนข้างที่จะเล็ก แต่โชเฟอร์เนี่ยมันบอกว่ามันจะเอาใหญ่อย่างเดียวเลย นะไม่รู้อะไรของแม่งเหมือนกันนะ มันใหญ่เกินก็ไม่ดีนะ มันขนเคลื่อนย้ายลำบากนะของเราเพราะเทรลเลอร์ของเรามันเล็กนะ ก็ดูดูไปก่อนนะที่ดูดูเล็งๆไว้นะก็ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะ แล้วก็ นะ เอ็ม หกสอง ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ก็รอตัวใหม่ดีกว่านะ เอ็ม ยู เนี่ยมันน่าจะ น่าจะใกล้เปลี่ยนโฉมแล้วแหละแค่ปีสองปีก็น่าจะเปลี่ยนแล้วมั้ง นะ อัปเกรดหน่อยครับ แอล สี่เจ็ด เราตัดไม่ค่อยทันแล้วช่วงนี้ ความเกรดได้ขนาดใหญ่ขึ้นสักหน่อย นี่ตัดจนเครื่องตัดหญ้าหุยเนี่ยจะพังไปอีกแล้วนะแม่เจ้า นะไอตัวแผ่นเหล็กตรงกลางเนี่ยมันไม่มีรองมานะมันก็เลยทำให้ทรุดนะเหล็ก แผ่นเหล็กตัว body นะเนี่ยมันเริ่มทรุดแล้ว นะ มันไม่เหมือนเอ่อตู้ตัดหญ้าของ เค เอ็กซ์ ไอไม่ใช่ เค เอ็กซ์ สิ เอส เอ็กซ์ นะหรือว่าตาช้างเนี่ยมันทำเหล็กมาค่อนข้างที่จะดีเลยตัวที่ยึดกับหัวเกียร์ หมุนหมุนใบตัดนะ หมุนใบตัด นะตัวนั้นทำมาค่อนข้างที่จะดีแต่ตัวนี้มันทำมาแบบบางๆนะบางๆนะต้องยอมรับว่าของวุยเนี่ยมันบางนะราคามันถูกมันก็บางเป็นธรรมดานะ สกีก็บาง นะ ก็ใช้ได้ดีนะแต่ว่าหมดเร็วหน่อยนะ สกีเอ้ยใบตัดเอ้ย นะ มันสั่นสะเทือนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วมัน ไปเร็วนะตู้ตัดหญ้าเนี่ย ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะเกี่ยวกับการตัดหญ้า นะช่วงนี้ก็น่าตัดตัดหญ้ายาวๆเลยนะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะ KUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปด กับเครื่องตัดหญ้าหุยนะครับ ขนาดเมตรห้าสิบนะตัดหญ้าสวนปาล์มอายุ เจ็ดถึงแปดปี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม